สวัสดีครับโปเต้ครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องของการทำ transition แล้วนะครับ เป็นตอนแรกของการทำ down swing แหละ โอเคครับ transition คืออะไร transition คือการเปลี่ยนจาก back swing เป็น down swing นะครับ มีรูปแบบการทำงานอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ผมบอกเลยนะครับ ตอนนี้ดูดีๆนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องของการทำ transition เนี่ยหลายคนมีปัญหาคือร่างกายไม่ค่อยทำ สิ่งที่ตามมาก็คือตีไม่ตรง ตีแล้วไม่ได้ระยะนะครับ ทั้งๆที่บางคนเนี่ยพยายามจะตีให้แรงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมีรูปแบบการทำงานอย่างไรนะครับ โอเค ต่อจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วพูดถึงตำแหน่งที่เป็น top swing มา set up เสร็จปุ๊บ ขึ้น top swing ปึ๊บนะครับ ในขณะที่เรา top swing นะครับ น้ำหนักเราจะอยู่เท้าขวามากกว่าเท้าซ้าย สัก เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ แนวหัวไหล่นะครับ จะหมุนมากกว่าแนวสะโพก อันนี้คือตำแหน่งที่เป็น top swing การทำ transition มีดังนี้ครับ การทำ transition คือการเคลื่อนน้ำหนักจากขวาไปสู่ซ้าย วิธีการทำคือเลื่อนสะโพกออกไปแนวตรง ลักษณะแบบนี้ครับ ดูนะครับ เลื่อนสะโพกออกไปแนวตรง จะเห็นว่ามือผมเนี่ยนะครับ ถูกดึงลงมาโดยอัตโนมัติ เราจะไม่ใช่ดึงแขนลงมาลักษณะแบบนี้ แบบนี้ไม่ใช่ transition เพราะน้ำหนักจะยังอยู่เท้าขวา เลยทำให้หลายคนตีกอล์ฟแล้วไม่แรง ตีแล้วไม่ไกล ใครทำแบบนี้ต้องเปลี่ยนแบบนี้ครับ back swing transition เลื่อนสะโพกเป็นแนวตรงนะครับ จะเห็นว่าแนวกระดูกสันหลังผมยังเอียงขวาอยู่นะครับ ตำแหน่งศีรษะยังอยู่หลังลูกอยู่แบบนี้ เลื่อนสะโพกเป็นแนวตรง น้ำหนักจะอยู่ที่เท้าซ้าย แปดสิบ เท้าขวา ยี่สิบ แนวหัวเข็มขัดจะอยู่ขนานกับแนวเป้าหมาย แนวหัวไหล่จะยังปิดอยู่ในมุมประมาณสัก สี่สิบห้า องศา อันนี้คือการทำ transition หลายคนไม่ได้ทำภาพนี้ เวลาตีออกมาหมุนอย่างนี้ เป็น reverse น้ำหนักอยู่เท้าขวา ตีอย่างไรก็ไม่ไกล ฉะนั้นถ้าคนไหนมีปัญหาในการทำ transition ขอให้ดูตอนนี้หลาย ๆ ครั้ง วิธีการซ้อมที่ดีคือทำช้า ๆ ทำแบบที่ผมทำ ไม่ต้องมีลูก ทำ speed ช้า ๆ ค่อย ๆ เพิ่มความจำของกล้ามเนื้อเข้าไปในร่างกายของเราเอง แล้วคุณจะทำได้ ถ้าจะตีลูกก็ขอให้ตีเบาๆ ไม่หวังผลเรื่องของระยะ ไม่หวังผลเรื่องของทิศทางในเบื้องต้นก่อน ทำไปสักพักหนึ่งครับ อาจจะมีถึงพันหรือสองพันสวิง เพื่อทำให้เกิดหน่วยความจำ ซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้ว ลองทำดู ถ้าร่างกายมีหน่วยความจำแบบนี้แล้ว ผมรับรองว่าคุณจะตีกอล์ฟได้แม่นขึ้น ไกลขึ้น ทิศทางก็จะดีขึ้นด้วย ลองดูนะครับ โอกาสหน้าพบกับโปรเต้ใหม่นะครับ ตอนที่หน้าไม้สัมผัสลูกหรือตอน Impact แล้ว สวัสดีครับ